น้องหาไฟเช็คอยู่ ไฟแช็กอยู่นี่
นี่ไงอยู่นี่
เอาไฟแช็กอยู่นี่เนาะหมักเลยนะ กี่กี่ที หมดเลยไหมคะ
สี่สี่พอสี่
สี่พอเนาะ
เหลือใจร้ายกับยายรักกวักหมดเลย
สี่พอ
ไม่ครบแล้วน่ะไม่ครบแล้วน่ะ
คนละสี่
เอา
สี่พอ
ไม่ใช่ เราเอาแบบว่าอันหนึ่งนับสิบดีกว่า
เอิ่มเอิ่ม
ยี่สิบแล้วยี่สิบละ
สี่โมง
เอาสี่พอ
หูเทียนน่ารักอ่ะ
เทียนเทียนเพรียวมากเลย
หุ่นเหมือนยายเลยอ่ะ
หุ่นแบบ โอ้โห
หุ่นยายนะไอ้ไม่ใช่หุ่นหนูนะ
ยายใช่ไหมคะ หุ่นเพรียวเลยอะเทียน นี่
เทียน
นก
เทียนนี้ถ้ากินเสร็จจะติดฟันอีกแพ้ฟันได้เนี่ย เล็กเล็กกว่าลูกฟันอีก
ตาไปไหน
ไปจะเข้าละไป
อืมอิ่มเลย
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
พอนะไม่ต้องบ่อยไม่ต้องไม่ต้องเยอะนะ เป่านะ
เป่าเลยค่ะ
สองสาม
ขอให้ยายรัก
อ่า
มีความสุขเยอะๆนะคะ